ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่กับผม DJ.Nomad จากห้องการิน่าทอล์ก98 ที่ปิดตัวลงไปแล้วเราจะพูดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้จะมาลองแนะนำฮีโร่ใหม่นะฮะซึ่งมีชื่อว่า Crab อ่านอย่างนี้เปล่าไม่รู้น่าจะชื่อ Crab หรือเรียกบ้านๆว่า ไอโรบิตะนั่นเองวันนี้ขอใช้อวตารนี้แล้วกันเพราะอวตารนี้มันไม่ค่อยสวยส่วนอันนี้ไม่มีตังค์ซื้อแพงชิบหายแล้วก็มาใช้อวตารนี้กันนะฮะซึ่งตัวใหม่เนี่ยความสามารถก็จะคิดว่าคล้ายๆดากอนเนสก็คือเป็นฮีโร่สายที่ต้องยิงต้องยืนยิงอย่างเดียวอ่ะ ก็คือไม่มี skill stun อะไรเลยก็คือมีแต่ slow แล้วก็ skill วิ่งหนีนั่นเองนะฮะ ซึ่ง จากการที่ดูแล้วไม่น่าจะแทงคนเดียวได้ ก็คือประมาณนี้ก็คือต้องอาศัยเพื่อน นี่ก็มาลอง test ดูว่ามันควรจะออกของยังไง skill มันเป็นยังไงดูนะฮะซึ่งของเนี่ยผมแนะนำให้ออกอันดับแรกเลยออกรองเท้าก่อน ออกมันให้ได้แล้วก็ผสมให้เป็นอันนี้นะฮะแล้วก็ปรับเป็นสายเลือดซึ่งจะเพิ่มความถึกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีตัวเลือกขึ้นมาว่า เราสามารถออกอันนี้ก็ได้นะฮะหรือรีมานา นี่ก็มีประโยชน์เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะใช้ skill เปลืองมากก็คือเนี่ย mana มันไม่พอฮะซึ่งเราต้องใช้ส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะจะทำให้ยิงไวขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องยิงถ้าโดนใบโดน stun หรือโดนอะไรเนี่ยก็จะคือจะหมดประโยชน์ไปเลยเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาออกอันนี้ นี่นะฮะทำให้ยิงไวแต่แล้วก็ผสมเป็นอันนี้ถ้าเงินเหลือตอน late game ก็ออกเป็นอันนี้เลยก็ได้ ใช่ป่ะ หรือไม่ก็ออกเป็นตัวนี้ก็ได้นะฮะค้อนสายฟ้า ออกอย่างนี้ไปเลยโหดนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาถึงคลาสก่อนที่จะ late game เนี่ยตอนที่เรามีรองเท้ากับหน้ากาก ให้ออกของนี้อันไหนก็ได้ออกอันนี้มาสักหนึ่งก็ได้นะฮะออกมาเสร็จแล้วก็พอ late game เกิดแล้วก็ขายทิ้งหรือไม่ก็ออกโล่บล็อกมาไว้อันนึงแล้วถ้าเงินเหลือจริงออกฮาร์ดแม่งเลยเพิ่มความถึกก็ยืนยิงยืนพิ้วอย่างนั้นอ่ะโอเคป่ะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาออกอันนี้ต่อเอาเป็นตามหลักสากลแล้วกันเขาจะออกแนวเนี้ย เราก็ออกตามแม่งแล้วกัน เหลือช่องหนึ่งออกอะไรดีวะ นี่ถ้ามีเงินหนึ่งก็ดีเลยเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ตังหมดนี่ 15,000นี่ไม่พอเนี่ย ก็กดปึ้งหนึ่งโอเค ออกนูไว้กันการโดนล็อกเป้าแล้วกันนะ อันนี้เราจะมาลองดูที่ skill แรกกันเลยแล้วกันเอา skill 2ก่อนเพราะว่าระยะทางมันไกล skill 2เนี่ยจะเพิ่มความเร็ว ในการวิ่งแล้วก็สามารถเนี่ยวิ่งทะลุต้นไม้เนี่ยซึ่งเวลาเราบวกกับเพื่อนเนี่ยเราสามารถถังต้นไม้ไว้อย่างเงี้ย ให้เพื่อนเดินหรือว่าก็วิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วก็ถังต้นไม้เพื่อนหรือว่าจะหาศัตรูที่มันวิ่งเข้าไปหลบในต้นไม้ก็ได้เอาไว้ตามล่าอย่างนี้เพราะว่า skill นี้เนี่ยเมื่อใช้แล้วเนี่ย ดูนะฮะระยะเวลาในการ cooldown เนี่ยเมื่ออัพเต็มแล้วจะแทบไม่มี cooldown เลยถ้าไม่โดนโจมตีก็คือ ยิงอย่างนี้ได้ก็คือวิ่งไปในป่าแล้วก็ยิง creep อย่างนี้ได้นะฮะ ซึ่งไอปลาหมึกก็จะบินตามเรามาด้วย ส่วน skill แรกเนี่ย เป็น skill ที่ผมคิดว่าสร้างความเสียหายได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็คือ มันจะวัดจากเป้าหมายที่อยู่ตรงกลางแกนเนี่ยตรงแกนกลางของระเบิดเนี่ยก็จะได้รับความเสียหาย160ถึง2ครั้งนั่นเองนะฮะ ถ้าเป้าหมายอยู่ไกลเกินเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะไม่ตั้ง damage กูไม่ได้สั่งให้มึงยิงอีดาบ แม่งเลย ไม่ได้เอาใหม่ ลองดู เห็นไหมก็จะโดนเบาแต่ไม่ slow ถ้าอย่างนี้เนี่ยจะโดนหนักแล้วก็ slow กี่เปอร์เซ็นต์ 90% ฮะซึ่งจะ slow 3 วินาที ส่วนการยิงป้อมนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้ากด berserk แล้วออกของเนี้ยดู ก็จะยิงไวมากซึ่งการยิงไวของมันเนี่ยทำไมต้องยิงไวเพราะว่าปลาหมึกเนี่ย จะวัดจากความไวในการยิงของเรามันก็จะยิงเหมือนเรายิงตามเราทุกอย่างเลยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งปลาหมึกเป็น skill 3ที่เป็น skill ติดตัวนะฮะสร้างความเสียหายเป็นเวทซึ่งตอนต้นเกมนี้ก็มีผลกดได้พอสมควรถ้าฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นฮีโร่ที่เป็นแบบ ฮีโร่กดเราอะฮีโร่ที่กดเราก็จะมีไอ้นินจาอีนินจาไอ้กงจักรดอกบัวเนี่ยที่แม่งงงหายเลยอะไรประมาณนี้ ส่วน ulti เนี่ยจะเรียก summon ออกมานะฮะเรียก summon ออกมากี่ตัวเนาะ3ตัวตัวแรกเนี่ย จะทำให้ยิงแบบ splash ซึ่งก็จะยิง creep เนี่ยหรือยิงฮีโร่เนี่ยที่มันมาอัดกันอยู่เนี่ยแบบเวลาเขาบวกกันอยู่ตรงเนี้ยเรายืนยิงเนี่ยก็จะยิง splash โดนทั้งหมดเลยซึ่งเกรียนมาก ส่วนเมื่อเลเวล11เนี่ยจะเรียก summon ตัวที่2ออกมาได้นั่นก็คือ เป็น summon ที่ทำให้ศัตรูเนี่ย ติดการ slow 25% แล้วก็สร้างความเสียหาย 15 damage ก็ไม่รู้มึงยิง slow เดี๋ยวก็ได้ไม่ต้องทำอะไรหรอกนะส่วนตัวที่3เนี่ยเลือกมาได้ตอนเลเวล16นะฮะ ซึ่งพอเลเวล16แล้วเนี่ยก็จะเรียก summon อีกตัวหนึ่งออกมาซึ่ง summon ตัวนี้เนี่ยจะวัด damage ของเรานะฮะเป็นหลักซึ่งก็คือจะวัด damage จากเรา 30% นะครับก็จะสร้างความเสียหายเช่น damage เราเนี่ยมี100ไอ้ summon ตัวนั้นก็จะยิงออกมาดอกละ30ซึ่งออกมา3ตัวก็เป็น100อ่ะแล้วยิงไวๆด้วยนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเราจะมาลองดูว่าถ้าเรากด berserk แล้วกด summon เนี่ยจะยิงไวยังไงนะฮะ ซึ่งก็จะยิงกันประมาณนี้ก็คือจะยิง splash กันมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ซึ่งก็จะยิง splash อย่างเดียวเลยก็ประมาณเป็นประมาณนี้สำหรับฮีโร่ตัวนี้ มีชื่อว่าแคร็ก มันน่าจะชื่อว่าแคร็กตอนแรกเทปแรกเนี่ยอ่านไม่ออกอันนี้ก็เป็นเทปแบบเป็นทางการว่าจะแนะนำการเล่นยังไง ก็การออกของก็มีแค่นี้แล้วการเล่นก็อย่าวิ่งไปสดนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่โคตรบางเลยซึ่งคล้ายๆฟินอ่ะต้องยืนยิงอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะเน้นไปในเรื่องการตีไวเพราะว่า เป็น skill ที่ต้องอาศัยการความไวในการโจมตีทั้งสิ้นเลย เพราะว่าถ้าตีไม่ไวเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์ ซึ่งก็บางก็ควรหาตัวแท้งอย่ากด carry เยอะจนเกินไปเนี่ยมันเกรียนไทยนะฮะเพราะว่าเล่นทีไรเจอ carry 4ตัว5ตัวนี้กูไม่ไหวนะฮะ โอเคป่ะ อันนี้ก็จบแล้วขอบคุณที่รับชมนะฮะช่วงเทปหน้าเนี่ยก็จะมาแนะนำฮีโร่ตัวอื่นๆตัวต่อไปที่เป็นตัวเก่าๆแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณนะที่รับชมครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ